สวัสดีครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องๆลุงป้าน้าอาเพื่อนสมาชิกนะครับทางเพจและ Facebook นะครับช่อง YouTube ลูกเซล่า Channel นะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาทำนะครับสูตร จับคู่นะครับเด่นชนบนล่างนะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับผมนะเล่มมันหมดแล้วผมก็เลยไม่ทำนะครับหลายงวดแล้วนะครับติดต่อกันตั้งแต่ วันที่16เดือน10นะครับ2023ผมก็เลย นั่นเลยนะครับผมนะอันนี้เป็นสูตรเก่า ที่เก็บไว้นะครับผมก็เลยลองเอามาทำดูมันก็โอเคนะครับ โดยเริ่มต้นที่ งวด757นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำไว้ให้นะครับว่ามันจะตรงหรือเปล่านะครับ ว่ามันจะเข้าไหมนะครับเลข2ตัวนะครับหรือเลขชนเลข จับนะครับจับเลขชนนะครับเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ มันเป็นสูตรเก่านะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับที่ทำมานะครับมันจะมีชน4ก็ได้4ชน7ก็ได้7อย่างเงี้ยชน8นะครับได้8นะฮะนะครับชน0ก็ได้0นะครับ เราดูเลขชนนะครับเลขชนจับชน จับคู่ก็ได้จับชนก็ได้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับโดยผมจะเริ่มนะครับ เริ่มที่งวด757นะครับผมนะ757งวดประจำวันที่16นะครับแต่ไปออกวันที่30นะครับ ไปออกวันที่30ก็คือ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ออกวันที่30เรามา บวกกันเลยนะครับโดยเอา91นะครับ91งวด ถัดไปนะครับเอามาบวกกันนะครับหลัก10มาบวกหลักหน่วย85นะครับ เอา9นะครับ9 9บวก5นะครับ9บวก5บวก9 9บวก5ก็ได้ครับได้เท่าไหร่นะครับได้4นะครับใส่4ลงไปนะครับ4บวก1นะครับ เป็น5นะครับ โดยเอา3นะครับหลักหน่วยนะครับ หรือเอาเลขชนก็ได้นะครับเอา3บวก5นะครับ3บวก5ได้8นะครับ8นะครับ8บวก2นะครับ6บวก6เป็น12นะครับ8บวก2นะครับ8บวก2ได้10นะครับ10บวก7นะครับเป็น17นะครับ17นะครับ บวก6นะครับผม17บวก6ได้20เท่าไหร่ครับ17บวก6ได้23นะครับใส่3ลงไปนะครับ บวก6คงที่นะครับ3 3บวก1นะครับเป็น4นะครับ ก็คือถ้าเป็นชนอย่างนี้นะครับผมนะถ้าชน4อย่างนี้นะครับ ก็คือผมจะเขียนชนไว้นะครับ เป็นวงกลมก็ได้นะครับหรือเราจะจับคู่ก็ได้นะครับผมนะ ชน4นะครับ แต่ถ้าให้ผมจับคู่นะครับผมจะจับคู่ยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะจับให้นะครับ ลองจับดูนะครับงวดนี้นะครับจะได้4 3 4 4นะครับ5 3แล้วก็5 4นะครับ แล้วก็อะไร4 5 3 4นะครับ เลขออกอะไรนะครับเลขออก5 5 4 4นะครับผมนะงวด ประจำวันที่ ต่อจาก577นะครับออก544นะครับผมนะ3ตัวแต่ว่าข้างล่างนี้ออก89นะครับผมนะข้างล่างออก89นะครับ ข้างล่างนี้ออก89เดี๋ยวผมจะลงไว้นะครับล่างนะครับอันนี้บนนะครับผมนะ อันนี้ก็คือการจับคู่นะครับ ก็คือเลข2ตัวมันจะมาอยู่นะครับก็คือ44ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ44นะครับ เรามาดูงวดถัดไปนะครับอาจจะนานหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับเอา8นะครับ8บวก9นะครับ8บวก9ได้เท่าไหร่นะครับได้8บวก9ได้7นะครับผมนะ7บวก1เป็น8นะครับผมนะ แล้วก็เอา6 6บวก2นะครับ6บวก2ได้8นะครับ8บวก8บวก10 6 7 8ใช่นะ ผมก็งงนะมันดึกแล้วนะครับผม6 7 8นะครับ8บวก8บวก10ได้18นะครับ18บวก5นะครับได้23นะครับผม23บวก6คงที่นะครับ23บวก6คงที่ได้29นะครับใส่9ลงไปนะครับ9แล้วก็0นะครับผมนะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับไม่ชนนะครับไม่ชนเราก็จับคู่ไปนะครับ จับคู่ไป จะมีอะไรนะครับ7 9 7 0 8 9 8 0นะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับ มันดึกแล้วสมองก็ไม่นะเพราะว่าผม ลอง นั้นดูนะครับแล้วก็อะไรนี่9 0เนาะ เลข3ตัวนะครับงวดถัดไปต่อจาก544มันออกอะไรนะครับ544ออก979นะครับผมนะ979ข้างล่างออก61นะครับ979ข้างล่างออก61นะครับโดนตัวไหนเนาะทีนี้79โดนตัวนี้นะครับผมนะ ก็คือผม ทำต่อจากไอ้เล่มเก่าของผมนะครับเป็นสูตรเก่านะครับผมนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผมนะ มาดูงวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปก็คือเอา8นะครับ เอา8บวก1นะครับเป็น9นะครับผมนะ9บวก1นะครับเป็น0นะครับ บวกกันง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็เอา1บวก10ไปเลยนะครับ0ไม่มีค่าเอา1บวก10แล้วก็มาบวก9นะครับเป็นเท่าไหร่นะครับเอา1บวก10 บวก9เป็น20นะครับ20บวก6คงที่นะครับ26เป็น26นะครับผมใส่6ไปลงไปนะครับผมนะ6บวก1เป็น7นะครับผมนะ7แล้วก็เรามาจับคู่เหมือนเดิมนะครับผมนะ6 1เป็น7 9 6นะครับ9 7นะครับ แล้วก็90นะครับผมนะ อันนี้06 07แล้วก็67นะครับ เลข3ตัวออกอะไรนะทีนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ7 9 7 3ตัวออก0นะครับ063นะครับแล้วก็ข้างล่างออก09นะครับ ไหลลงมานะครับผมดูแล้วไหลลงมาอีกแล้วนะครับ ไหลลงมาอะไรนะครับไหลลงมาล่างนะครับผมนะ09นะครับจากบนนะครับมาล่างนะครับ ก็คือสูตรคำนวณนี้มันเป็นสูตรนะครับ เด่นนะครับบนล่างนะครับก็คือจับชนนะครับตัวไหนถ้าเกิดชนกันเนี่ย44อย่างเงี้ยก็คือมา 100% นะครับ ฮะ44ก็คือมา 100% นะครับ แล้ว79นี่เราก็จับคู่เอาถ้าเกิดไม่มีตัวชนนะครับถ้าเกิดมีตัวชนเราก็ ฟาดเหนียวๆไปเลยนะครับ เรามาดูวันนี้กันนะครับ ว่าจะชนหรือจะจับคู่แบบนี้นะครับ ก็คือเอา9บวก6นะครับ9บวก6ได้15นะครับ5บวก1เป็น6นะครับ ดูซิว่ามันจะชนหรือเปล่านะครับ6บวก0ได้6 6บวก4นะครับก็คือเอา7บวก7เป็น14นะครับเอา4มาบวกกับ6นะครับได้10นะครับ10บวก6คงที่นะครับผมอันนี้0ไม่มีค่าเราไม่ต้องบวกนะครับเรามาบวกนี้เลยนะครับ10บวก6คงที่ก็ได้16นะครับผม6บวก1ได้7มาแล้วครับแนวทางนะครับแนวทาง เลขชนนะครับ ชน6แล้วนะครับงวดนี้นะครับชน6แล้วนะครับ งวดจะมาในงวดประจำวันที่16กุมภานะครับชน6นะครับเหมือนกับ4เลยนะครับ6จะมาหรือเปล่านะครับ เรามาจับคู่กันให้ดูเลยนะครับ5 6นะครับผม5 7นะครับ แล้วก็6 6 6 7นะครับผมอันนี้จะน้อยหน่อยนะครับผมนะ เรามาลองดูกันว่า งวดประจำวันที่นะครับ งวดประจำวันที่16นะครับ เดือน 2 2024 นะครับอ่ะจะออกตัวไหนนะครับจุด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 นะครับผมนะอ่ะ แต่อันนี้เป็นงวดประจำวันที่1นะครับ1เดือน 2 2024 นะครับ จะออก 9009 นะครับแล้วก็มา งวดประจำวันที่ 17 นะครับผมนะ17 เดือน 1ใช่ปะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ17 เดือน 1 2024 นะครับแล้วก็มาวันที่30นะครับตัวนี้นะครับ เป็น30เดือน 12 2023 นะครับผมนะอ่ะ อันนี้เป็นแนวทางนะครับผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับว่างวดประจำวันที่16นะครับเดือน 2 2024 นะครับเดือนกุมภาพันธ์ 67เนี่ย จะมี6มาไหมนะครับระหว่างล่างกับบนเนี่ยนะครับสามารถขึ้นมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลย6นะครับผมนะก็เหมือนกับงวดที่แล้วนะครับนะ อ่ะก็ดูไว้นะครับก็คือ44ได้544นะครับ79นะครับมาบนนะครับ90มาล่างนะครับแล้วก็66หรือจะเป็น57หรือจะเป็นเลข6นะครับ พยายามนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นแนวทางคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับดูอย่างมีสตินะครับผมนะ ก็คือ6ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าชน6นะครับ6จะมาล่างหรือมาบนเราไม่รู้นะครับแต่ผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับสูตรเก่านะครับแนวทางจับคู่เด่นชนนะครับบนล่างหวยฟรีนะครับฮะ จะมาบนหรือมาล่างอย่างเช่น44ชนเนี่ยมันจะมา44ก็คือ544บนนะครับถ้าเกิดชนกันจะมาบนหรือมาล่างนะครับ ผมไม่ล่วงรู้แต่ผมทำ สูตรของผมก็คือทำเอาสูตรเก่ามาทำนะครับ ผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผมนะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับดูคลิปอย่างมีสตินะครับผมนะยังไงก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับ